กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องหุ้นรู้งี้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการลงทุนในต่างประเทศไปเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของตราสารแสดงสิทธิ หรือที่เรียกกันสั้นๆ ง่ายๆว่า DR นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลดล็อกการเข้าถึงหุ้นระดับโลกจากตลาดหุ้นไทย แบบหมดเปลือกไปด้วยกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันเนี่ยนะครับต้องขอย้ำกันเหมือนเดิมเลยว่าเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลเพื่อการศึกษา และก็เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลที่รวบรวมมาเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นคำแนะนำให้ซื้อหรือขายหลักทรัพย์ใดๆทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นควรศึกษาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองให้ดีก่อนนะครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าพอร์ตหุ้นไทยที่เราถือๆกันอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ยังวนเวียนอยู่กับหุ้นในกลุ่มเศรษฐกิจแบบเดิมๆ ที่เราเรียกว่า Old Economy อะครับ ในขณะที่การเติบโตของโลกยุคใหม่เนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยคลื่นลูกใหม่อย่าง New Economy ไปหมดแล้วคำถามก็คือ เอ๊ะ เรากำลังพลาดโอกาสสำคัญอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกัน 5 เรื่องหลักๆนะครับ จะไล่ไปตั้งแต่ปัญหาของพอร์ตลงทุนในบ้านเราคืออะไร แล้ว DRM มันคืออะไรกันแน่ ข้อดีของมันคืออะไร มีอะไรต้องระวังบ้าง แล้วสุดท้ายคือ เราจะเอามันไปปรับใช้เป็นกลยุทธ์การลงทุนของเราได้ยังไง เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือปัญหาของพอร์ตลงทุนของคนไทยส่วนใหญ่ หรือถ้าเรียกเป็นศัพท์เทคนิคหน่อยเขาจะเรียกว่า home bias ครับ มันก็คืออาการที่แบบว่าเราเทใจลงทุนแต่ในบ้านเราเองซะเยอะ หรือให้น้ำหนักกับตลาดหุ้นบ้านเกิดตัวเองมากจนเกินไปนั่นแหละครับ คือถ้าเรามาดูโครงสร้างตลาดบ้านเรากันจริง ๆ จังๆเนี่ยนะ จะเห็นเลยว่ามันยังพึ่งพาอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมเป็นหลักอยู่เลยครับทำให้เราเนี่ยขาดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เป็นหัวใจของการเติบโตในเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ไปเลย คือถ้าอยากจะลงทุนใน AI รถยนต์ไฟฟ้าหรือ Healthcare ล้ำๆเนี่ย ตลาดหุ้นไทยอาจจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้เราเท่าไหร่ และนี่แหละครับ คือจุดที่ DR Dilo เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ DR Dilo เนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนสะพานเชื่อม ที่จะพานักลงทุนไทยอย่างเราๆเนี่ยข้ามข้อจำกัดต่างๆ เพื่อไปลงทุนในบริษัทชั้นนำของโลกได้โดยตรงจากตลาดหุ้นบ้านเราเองเลยครับ เป็นเหมือนสะพานที่ทรงพลังมากๆ ถ้าจะให้นิยามแบบง่ายที่สุดเลยนะ DR มันไม่ใช่ตัวหุ้นต่างประเทศโดยตรงนะครับ แต่มันเป็นเหมือนตั๋วที่ออกโดยสถาบันการเงินในไทย ซึ่งมีหุ้นต่างประเทศตัวจริงค้ำประกันอยู่เบื้องหลังแบบ1ต่อ1เลย พูดง่ายๆก็คือเรากำลังซื้อขายสิทธิความเป็นเจ้าของในหุ้นตัวนั้น ผ่านตลาดหุ้นไทยนี่แหละครับ แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นอีก คือการมาของ DRx หรือ fractional DR ครับ นี่คือการทลายกำแพงเรื่องเงินลงทุนไปเลยนะ จากเดิมที่ต้องซื้อ DR เป็นล็อตใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ DRx เนี่ยทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของหุ้นระดับโลกอย่าง Apple หรือ Nvidia ได้ด้วยเงินแค่หลักร้อยบาทเท่านั้น แถมยังซื้อขายได้ตามเวลาตลาดอเมริกาจริง ๆ เลยด้วย เหมาะสุดๆสำหรับนักลงทุนรายย่อย หรือใครที่อยากจะทำ DCA ในหุ้นต่างประเทศ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของเรื่องนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ DR กลายเป็นเครื่องมือที่เข้ามาเปลี่ยนเกมการลงทุนต่างประเทศสำหรับคนไทยไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว และนี่คือไม้เด็ด คือจุดที่เรียกว่าเป็น the game changer เลยจริง ๆ ครับ นั่นคือเรื่องภาษี คือปกติถ้าเราไปเปิดพอร์ตลงทุนตรงในต่างประเทศใช่ไหมครับ พอมีกำไรแล้วจะเอาเงินกลับเข้าไทยเนี่ย ตามกฎใหม่ของสรรพากรเราจะต้องเอากำไรส่วนนั้นไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วย แต่สำหรับ DR กำไรส่วนต่างราคาหรือ Capital Gain ที่เราได้จากการขายในตลาดหุ้นไทยเนี่ย ได้รับการยกเว้นภาษีทั้งหมด นี่คือ tax shield ที่ถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพสุดๆ ไปเลย ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด 0%ไม่ว่ากำไรจะหลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้าน ก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวครับ นี่คือจุดชี้ขาดที่ทำให้นักลงทุนรายใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ย ถึงกับย้ายเงินจากพอร์ตต่างประเทศ กลับมาลงทุนผ่าน DR กันเลยทีเดียว นอกจากเรื่องภาษีที่ว่าเด็ดแล้วเนี่ยนะ มันยังมีข้อดีอื่น ๆ อีกเพียบเลยครับ ทั้งเรื่องความสะดวกสบาย คือเราใช้บัญชีหุ้นเดิมที่เรามีอยู่แล้ว ซื้อขายเป็นเงินบาทได้เลย ไม่ต้องไปแลกเงินให้วุ่นวาย ซึ่งมันก็ช่วยลดต้นทุนแฝงเรื่องค่าโอน ค่าแลกเงินไปได้เยอะเลย และที่สำคัญที่สุด มันคือประตูที่เปิดให้เราไปลงทุนในเมกะเทรนด์ระดับโลกอย่าง AI EV หรือตลาดเกิดใหม่ที่หาไม่ได้ในตลาดหุ้นบ้านเราครับ แต่แน่นอนครับว่าเหรียญมี 2 ด้านเสมอ ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง การเป็นนักลงทุนที่ฉลาดเนี่ยเราต้องเข้าใจความเสี่ยงพวกนั้นให้ดีเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วย งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่า DR เนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง ความเสี่ยงข้อแรกเลยและเป็นข้อที่สำคัญที่สุด ก็คือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนครับ คือถึงแม้เราจะซื้อขายเป็นเงินบาทนะ แต่ว่าสินทรัพย์อ้างอิงข้างหลังมันเป็นสกุลเงินต่างประเทศทำให้ราคา DR ที่เราเห็นเนี่ยมันผูกอยู่กับทั้งราคาหุ้นแม่และค่าเงินบาทเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ สมมติหุ้น Apple ขึ้นไป 10%แต่เผอิญว่าช่วงนั้นเงินบาทดันแข็งค่าขึ้นมา 10%พอดีเป๊ะ ผลตอบแทนที่เราได้ก็จะกลายเป็นศูนย์ทันทีเลยครับ อีกหนึ่งความเสี่ยงที่เจอกันได้บ่อยๆ เลยนะ คือการที่เราดันไปซื้อ DR ในราคาที่แพงกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน หรือที่เขาเรียกว่ามีพรีเมียมนั่นแหละครับ ราคาบนกระดานที่เราเห็นเนี่ยบางทีมันอาจจะสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิอ้างอิง หรือ INAV ซึ่ง INAV ก็คือมูลค่าจริง ๆ ของหุ้นอ้างอิงณเวลานั้นๆ แปลงเป็นเงินบาทแล้ว มันก็แปลว่าเรากำลังซื้อของแพงกว่าที่ควรจะเป็นตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับ สรุปความเสี่ยงหลักๆ 3 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ 1. คือความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน 2. คือความเสี่ยงที่ราคาบนกระดานจะสูงกว่ามูลค่าจริงหรือ INAV และ 3. คือเรื่องภาษีซ้อนจากเงินปันผลครับ คือเงินปันผลเนี่ยมันจะถูกหักภาษีจากประเทศต้นทางมาก่อนรอบนึง และพอมาถึงเราก็อาจจะโดนอีกรอบทำให้ DR ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนสายที่เน้นรับเงินปันผลเป็นหลักเลยครับ โอเค รู้ทั้งข้อดีข้อเสียกันไปหมดแล้ว ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะเอามันไปใช้ยังไงให้ work เราจะนำ DR มาปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง มาดูกันครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับ ก็อาจจะใช้ DR ที่อ้างอิงดัชนีตลาดกว้างๆ อย่าง NASDAQ น้อยเป็นแกนหลักของพอร์ตไปเลย เพื่อกระจายความเสี่ยง ส่วนใครที่เป็นสายซิ่งหน่อย มองหาการเติบโตสูงๆ ก็อาจจะเจาะจงไปที่ DR หุ้นรายตัวไปเลย แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะ มีกฎเหล็กข้อเดียวที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือ ต้องเช็คราคา iNAV จากเว็บไซต์ของผู้ออกก่อนตัดสินใจซื้อขายทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่เผลอไปซื้อของแพงเกินจริง และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันเรื่อง Depositary Receipt นะครับ จะเห็นได้ว่า DR เนี่ยได้เข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนไทยสามารถเข้าถึงการเติบโตของเศรษฐกิจโลก ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ เลย คำถามสุดท้ายจึงอยู่ที่ตัวเราเองแล้วล่ะครับว่า DR จะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาเติมเต็มพอร์ตการลงทุน เพื่อคว้าโอกาสการเติบโตระดับโลกได้หรือไม่ ก็ลองนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณาปรับใช้กันดูนะครับ